ครับสวัสดีครับช่างบ้านบ้านบานใจวันนี้มาผูกนั่งร้านครับทาสีด้านบนเนาะนี่ครับทีมงานก็ขมักเขม้นครับ โอ้นั่งร้านอ่ะผูกโดยไม่ใช้ตะปูเนาะใช้เชือกครับโอ้ความสามารถพิเศษ แน่นอนเลยครับนะครับทีมงานครับ นี่ก็เจ้าเดิมเจ้าประจำครับตึงสุดหล่อครับโอ้ นักปีนป่ายมืออาชีพครับนั่นแหละครับ ตั้งนั่งร้านเนาะ นี่ครับ ไม้ไผ่แต่ละตัวครับไม่มีตะปูสักดอกครับนั่นแหละครับใช้เชือกผูกอย่างนี้เลยเนาะ เขาเรียกไม้ชะเนาะครับนี่ครับเอาขันนะครับ ให้มันแน่นเนาะ เนี่ยถึงข้างล่างอีกตัวนึงจ้านี่ครับให้ชนะไม้ชะเนาะ ได้ได้เดี๋ยวจะตัดลำสั้นให้เนี่ยเนี่ยตรงล่างนี่เลยเออเออผูกอ่าจบแล้วเดี๋ยวลงมาข้างล่าง ได้กินเลยก็ได้